โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ พี่น้องนะครับ ชาว ชมรมคนรักอีคานะครับผม ซึ่งมาจาก จังหวัดนราธิวาสนะครับ ได้ขับมาหาผม มาซ่อมในเรื่องของรอบเดินเบานะฮะ รอบเดินเบาไม่นิ่งนะครับ แล้วก็มีอาการที่ว่าเข้าเกียร์รอบตกนะครับ อันนี้เรามาอยู่มาซ่อมนอกสถานที่นะครับ มาอยู่ที่ชายหาด เขาเรียกว่าหาดตะลุกะโปนะฮะอยู่ในอำเภอยะหริ่ง ในจังหวัดปัตตานีนะครับ อันนี้บรรยากาศมาซ่อมในบรรยากาศที่มัน มีลมพัดมาสบายนะครับ อันนี้คือรถของลูกค้านะครับ ซึ่งเป็น อีคา 4G15 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ อันนี้คือเจ้าของรถลูกค้านะครับผม ส่งทางนี้คือ <laughs> รถผมเองครับ <laughs> ก็ ยังดู ไม่นั่นเท่าไหร่ครับ ค่อยๆเก็บไป ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือตัวเครื่อง 4G15 เกียร์ออโต้ ซึ่ง ทางลูกค้าบอกว่ามีอาการรอบเดินเบาไม่นิ่งนะครับ แล้วก็มีอาการเข้าเกียร์รอบตกนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เราจะมาแก้เรื่องนี้ให้จบกันนะครับ ทีนี้เราจะมา ทดสอบอาการดูอาการเดิมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ผมก็ เข้ามาอยู่ในรถนะครับ อุ๊ยกลับเพื่อ โอเค ตอนนี้เราจะมาสตาร์ทรถนะครับ ไฟ engine ไม่มีนะฮะ สตาร์ททีเดียวชึ่ง เครื่องติดง่ายนะครับ ก็คือตอนนี้ รอบเดินเบาอยู่ที่ พันหน่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยว เราก็จะมาดูอาการเดิมนะฮะ ซึ่งตอนนี้รอบเดินเบาก็ โอเคครับ นิ่งอยู่นะครับ แล้วก็หลักๆทางลูกค้าบอกว่ามีอาการเข้าเกียร์รอบตกนะฮะ ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะฮะแต่ตอนนี้ ไฟ ไม่ขึ้นมานะฮะ แสดงว่ามีปัญหาเรื่องหลอดอะไรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เข้าเกียร์ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ N นะครับ แล้วก็ เข้าเกียร์ D นะครับ นี่นะฮะ มีอาการรอบตก อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็รถก็สั่นนะครับ เดี๋ยว มาเข้าเกียร์ R นะครับ อันนี้นะครับ ปึ๊บ เกียร์ R ก็รอบตกนะครับ ซึ่งมีอาการ แบบเดียวกับเกียร์ D นะฮะอาการรอบตกเลยนะครับ โอเคตอนนี้ ผมก็ เดี๋ยวผมก็จะเซตระบบรอบเบาให้ใหม่นะฮะแล้วก็ แก้ปัญหาอาการเข้าเกียร์รอบตกนี้ให้จบนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเซตระบบรอบเดินเบา ของเครื่อง 4G9 4G15 นะครับ ตอนนี้เซตมาหลายจุดอยู่ฮะจนค่ำเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ ได้แก้ปัญหาเรื่องอาการเข้าเกียร์รอบตกไปแล้วนะ ครับ อันนี้คือเจ้าของรถนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปให้เจ้าของรถทดสอบด้วยตนเองเลยนะครับ เอสกว่า อันนี้คือเราจะดูรอบเกียร์นะครับ ตอนนี้รอบอยู่ที่1,100นะครับ คือเจ้าของรถอยากจะได้รอบประมาณนี้โอเคตอนนี้เราจะเข้าเกียร์ D กับเกียร์ R นะครับ โอเคปุ๊บ รอบเกียร์อยู่ที่พันนะฮะอยู่ที่พัน หน่อยๆนิดๆนะครับคือไม่มีอาการรอบตกอย่าง ครั้งแรกก่อนอาการก่อนที่เราจะทำกันนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ R นะครับ ปุ๊บ อยู่ที่พันเหมือนกันนะครับไม่มีอาการรอบตก ซึ่งแตกต่างจากก่อนที่เราจะเซตระบบมานี้คือเวลาเข้าเกียร์เนี่ยรอบตก ประมาณ 400-500 แล้วก็สั่นนะครับ เดี๋ยว ถามความรู้สึกเจ้าของรถดีกว่านะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
โอเคโอเคเรียบร้อยครับแน่นอน
<laughs> ตอนนี้เข้าเกียร์แล้วมีอาการรอบตกสั่นไหมครับ
ไม่มี ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีแล้วครับเดี๋ยว ก็ ตอนนี้คือมืดไปเลยฮะก็คือแก้ไปหลายจุดกว่าจะให้เครื่องสมบูรณ์ได้ เพียวๆนะครับ ทดสอบเข้าเกียร์นิ่งๆอยู่ที่พันนะครับ โอเคจบแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆในกลุ่มที่มีปัญหาเนี่ยแก้ยังไม่จบก็สามารถที่ว่าจะ มาเซตระบบรอบเดินเบาใหม่ให้ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ